สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง MNTV อีกครั้งนะครับ วันนี้เฮียจะมาแนะนำวิธีการขอค่ารอไลน์แมนนะครับ ที่ไปงาน RMS นะครับ ก็เงื่อนไขก็คือรอครบ 45 นาที การรอครบ 45 นาทีเนี่ยไม่แน่ใจว่าเราไปถึงร้านก่อนหรือตั้งแต่ที่ร้านรับออเดอร์แล้วนะครับ ไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่ได้ขอนาน เพราะว่าส่วนมากจะไปขอตั้งแต่สมัยลาล่ามูฟก็คือตั้งแต่เราถึงร้านอะถ้าเราถึงร้านปุ๊บอะเราก็นับตั้งแต่นั้นอะ1 นาที 45 นาทีจะได้ค่ารอที่ 40 บาท เดี๋ยวมีเงื่อนไขขึ้นให้ดูนะครับ ในส่วนของการขอเนี่ยนะครับ ถ้ามันดูแล้วมันเกิน 45 นาทีไม่ว่าตั้งแต่ที่เราไปถึง หรือนับนาทีในของหน้างานนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราอะถ่ายรูปเซลฟี่กับร้านค้าก่อนนะครับ ไปถึงถ้าดูว่าเยอะแล้วคิดว่านานถ่ายรูปก่อนเลยนะครับ ถอดหมวกให้เรียบร้อย อาจจะต้องถอดแมสด้วย แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่กับหน้าร้าน ให้เห็นชื่อร้านเด่นชัดนะครับ ไอคนเยอะไม่เท่าไหร่ แต่ขอให้เห็นชื่อร้านนะครับ ซึ่งเฮียวันนี้พลาดไปหน่อยไม่ได้เซลฟี่ร้านนะครับ เสร็จแล้วให้เราเข้ามาที่แอป ไลน์แมน เราอาจจะมาส่งตอนกลับบ้านแล้วก็ได้ ไม่จำเป็นต้องส่งระหว่างหลังจบงานนะครับ ให้เราเข้ามาปุ๊บแล้วมาที่คำว่าอื่นๆนะครับ แล้วไปที่คำว่าติดต่อเรานะครับ แล้วด้านล่างจะมีคำว่าแชทนะครับ ให้เราเตรียมนะครับ เตรียมรูปที่เซลฟี่กับร้าน แล้วก็แคปหน้าจอนะครับ Google Map เนี่ยแคปณตอนนั้นนะ พยายามให้ได้เหมือนรายละเอียดเยอะที่สุดเนาะ ทั้งแบบใกล้แบบไกลเก็บเอาไว้ เก็บรายละเอียด เช่นการซูมเข้าไป แล้วก็แคปนะครับ แล้วก็อาจจะถอยออกมาแล้วก็แคปสัก2รูปเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็แคปหน้างานเก็บไว้ด้วยนะครับ หน้าใบงานนะครับ เสร็จแล้วอีกอันนึงก็คือการแคปตัวของข้อมูลส่วนตัวนะครับ ที่เห็นเลขคนขับนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่อื่นๆอย่างที่บอกนะครับ มาที่ติดต่อเรานะครับ ติดต่อเราเสร็จแล้วด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีคำว่าแชทกับฝ่ายดูแลคนขับนะครับ ทางฝ่ายดูแลคนขับเนี่ยจะทำการคุยกับเรา อย่าลืมนะครับ Copy ตัวของเลขออเดอร์มาด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็คุยแจ้งเขาแล้วเขาจะให้เราส่งรูปไปตามระดับเรื่อยๆนะครับ ถ้าทางติดต่อเราแชททางนี้ส่งรูปไม่ได้นะครับ ให้เราออกมาเข้าไปที่คำถามที่ถามบ่อยนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ มันจะหมุนนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยให้จิ้มคำว่าแชทตรงเนี้ย เสร็จแล้วเนี่ยก็ใส่ชื่อนะครับ เลขออเดอร์งานแล้วก็ start chat เหมือนกัน นะครับอันนี้คุยได้อันนี้ก็สามารถ ส่งรูปได้เหมือนกันนะครับถ้าส่งทางนั้นไม่ได้ให้ส่งทางนี้นะครับแล้วก็รอทางเจ้าหน้าที่เขา นำไปพิจารณาแล้วก็อนุมัติ นะครับโอเคมีแค่นี้นะครับง่ายๆไม่ยาก นะครับการส่งขอค่ารอเนาะ ส่งหลังกลับบ้านก็ได้ภายใน24ชั่วโมงนะครับ ทำตามที่เราตามที่เฮียบอกก็คือรูปเซลฟี่นะครับ แล้วก็แคปหน้าจอหน้า Google Map นะครับแล้วก็ ตัวของ หน้าจอคนขับ ที่มีชื่อเราแล้วก็ เลขคนขับแล้วก็ส่วนของ หน้าของใบงาน เพราะว่าแค่แหละนะครับ ส่วนมากจะได้ ถ้าครบหมดทุกอย่างนะครับเพราะว่าเขาจะ ไปทำการหักเงินร้านค้านะครับแล้วไป หักอีกทีออกสิ้นเดือนประมาณนี้ก่อนที่เขาจะโอนเงินให้กับร้านค้าทางไลน์แมนก็จะหักค่ารอตรงนี้มาเพราะว่ามันมีหลักฐานชัดเจนว่าคุณทำสินค้านานแล้ว อันนี้ขอให้เป็น ตัวที่ เป็นข้อมูลจริงเนาะถ้าเป็นข้อมูลเท็จอ่ะเดี๋ยวไลน์แมนจะแบนเราได้นะครับโอเค อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่อง Emin TV ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ